ก็สวัสดีครับผม อันนี้ก็จะมาเหลาคันเบ็ดนะ นี่ผมเหลาไปมั่งแหละ นี่มาเจียก คือผมจะเหลาแบบเอาคันแต่ ผิวๆนะ ไม่เอาหนามากเดี๋ยวเจียกไม้ก่อนครับผม เอาคันแค่นี้เดียวนั่นแหละ ก็ถึงฤดูการปักเบ็ดแล้วนะ น้ำเข้าทุ่งท่วมทุ่งท่วมทางแล้ว เสียเลยอันนี้ นอนไหนเนี่ย เสียเลยหนึ่งอัน เสียไหมมันจะเสีย มันจะเสีย เสียเสียเสีย เสียไหม เสียไหมอุ้ยไม่เสีย ไม่ได้อันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ผ้าคลุมนิ้วครับไม่งั้นเดี๋ยวไม้มันบาดเลือด เดี๋ยวผมเหลา นี่ก็เอา ออกก่อน บางแบบบางเชียบเลยนะ เพราะว่าคันใหญ่ไปมัน เกะกะมันหนัก ต้องเหลาคันเล็กๆครับผม <laughs>
มีอะไรก็ตื่นเล่าวะ แล้วถ่าย
เสียมตูดให้มันแหลมๆหน่อย นี่มันจะอ่อนแบบนี้เลยนะนี่ เวลาปลากินปุ๊บ มันจะเหนียวนะครับปลากินคันก็จะรวบลงไปเงี้ยคันเขาจะไม่แข็งไง แล้วก็มาขูดผิวออก ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผมขูดผิวออก เพื่อถามว่าทำไมต้องขูดผิวออก เพื่อว่าพอเขาแห้งตัวเราจะได้ใช้งานได้หลายปีเขาจะไม่ผุเพราะว่าผิวมันอะเวลาเงี้ยมันจะหักเป้งเลยนะเวลาแห้งๆโอเคครับผมก็เราต่อครับ โอเค คันนิดเดียวนะครับผม ผมก็จะให้มันอ่อนอ่อนปลายแบบเนี้ย จะลืมไปว่า ยาวเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะว่ายาวเท่าไหร่นะ 1.40 เมตรครับผม ความยาว1.40 เมตรนะ ก็ไม้ไผ่หนึ่งบ้องสองบ้องสามสี่บ้อง เสร็จแล้วนี่ สี่บ้องสี่บ้อง เราไปลนไฟก่อน ใช้อันนี้นะครับผมไปลนไฟ ลนไฟกัน ลนไฟให้ มันเหนียวอีกหน่อย แล้วใช้นานๆใช้ตัวนี้ หมอดมันจะไม่กินนะ ไฟ ไม่อยากจะลุก อ๋อไปเดี๋ยวจะไปใส่สะดือเบ็ดครับผม ขั้นตอนต่อไปก็จะมาใส่สะดือเบ็ด เนี่ยใส่แบบนี้นะครับเรียกว่าสะดือเบ็ด เอาเชือก เชือกเก่านี่ ผมก็จะใช้เป็นได้18 เอาช่างกันดู ก็มาดูนี่ กระทาบทั้งเจ้าไว้ว่าจะแค่ไหนนี่แค่นี้ ก็ง่ายๆแล้วผมไม่ยาก สองสามที ก็ได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เอาถอยหลังมา ไม่ต้องยาวมากครับผมแบบนี้ ปุ๊บ หน่อย สอง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม เรียกสะดือเบ็ดสะดือเก็บเบ็ด เราก็ใช้ไฟแช็กจุด แล้วเราก็ ทำให้มันเรียบร้อยไป แล้วก็ ผมก็จะใช้เป็นเบ็ดอย่างเงี้ย เบอร์ 10 เป็นเบ็ดไอ้แข็งๆแบบนี้นะครับผมที่ว่าตก ปลากดมั่งอะไรมั่งแล้วก็นี่เลยครับผม นี่ เข้าหัวแบบนี้เลย เป็นอันว่าเสร็จแล้วหนึ่งคันนะครับผมนี่พร้อมปัก พร้อมปักแล้วครับผมนี่ ผมเอาแบบผิวๆแบบนี้เลยนี่ครับเวลาปลากินมันก็จะอ่อนไปแบบนี้ดึงไปแบบนี้มันจะไม่หักแล้วครับผมผิวนะเอาแค่ผิวไม้มีเนื้อมาติดนิดนึง นี่ครับผม อันนี้ของเก่า ของเก่าคันบางๆมันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราหอบ ไปลายเนาะเนี่ยอันนี้100คันนะเรากลับไม่ได้ปะ ถ้าเราเอาเหลาหนาๆไปอ่ะ คือมันก็จะล้นมือเราเนี้ยเอาไปไม่หมดทั้ง100คันนะ มีความยาวแค่1.40 เมตรนะครับผม พร้อมปักเดี๋ยวต้องไปจับเขียด ก็ โอเคครับผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม